มากเลยเดี๋ยวรอทุกคนนะ โอเคสวัสดีคร
สวัสดีครั
ับ
บ
ยินดีต้อนรับสู่ลมพยาพาชิวนะครับผมนะครับวันนี้นะครับเราก็
สู่ลพยาพาชิว
กลับมาอีกแล้วนะครับเนาะ
ครับ
หลังจากห่างหายกันไป2 อาทิตย์เพราะติดภารกิจนะครับห่างหายกันไป2
ครับ
อาทิตย์เพราะติดภารกิจวันนี้เราก็ เห็นที่เราใส่เสื้อสีแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ
นะครับ
ไม่ต้องสงสัยนะครับ
จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนนะครับวัน
เอาแดงไว้ก่อนนะครับผม นะครับวันนี้เราก็ มาพามาเกาะสมุยเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับเราอยู่ที่สมุยนะครับวันนี้
ตอนนี้ใช่ตอนนี้เราอยู่ในเทศกาลตรุษจีนนะครับผมเราก็ต้องพาไปไหนกันพาไปไหว้พระนะครับครับผมแต่เราจะพาไปไหว้พระที่ไหนเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะครับ
ครับไปไหว้พระ
เดี๋ยวเราต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมกันแล้วด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมขออนุญาต แกะ หน้ากากนะครับเนื่องจากมันไม่สะดวกนะครับผม
ถอดแมสก่อนครับหายใจไม่ค่อยออก
ครับถอดแมสก่อนครับโอเค
อากาศก็
วันนี้อากาศดีมากร้อนมากนะครับเดี๋ยวผมให้หันหน้าไปดูทะเลนะครับผม
นะ อากาศดี
นั่นคือฝั่งของทะเลนะครับ
โอ้
อากาศดีมากนะครับวันนี้นะครับทะเลสวยมากนะครับ
ทะเลสวยมาก
โอเคนะครับวันนี้เราก็นะครับวันนี้ผมกับพี่หมีก็ มากันที่ไหนครับพี่
มาที่ไหนเดี๋ยว จะเพิ่งบอก
ยังไม่บอกนะครับยังไม่บอกแต่
เดี๋ยวขอคุยหน่อยฮะผู้ชมเข้ามาดูก่อนเข้ามาดูก่อน
ครับสวัสดีท่านผู้ชม14ท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะ พาไปที่เราจะไปกันนะครับผมนะครับโอเคนะครับก็ มันไม่ไกลมากนะครับอยู่ในบริเวณ ชุมชนหัวถนนของเกาะสมุยนะครับ
ใช่ครับ
นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อกวนอ
วันนีู้ วันอูครับ
นะครับผมนะครับศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูแล้วนะครับศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับเป็นศาลเจ้านะครับในบริเวณพื้นที่ของ ชุมชนหัวถนนของเกาะสมุยนะครับชุมชนหัวถนนของเกาะสมุยเนี่ยนะครับก็เป็นชุมชนชาวจีนนะครับผมไหหลำนะครับ เมื่อประมาณ 2,000 พ.ศ. 2400 นะครับก็ได้มีชาวจีนไหหลำนะครับ อพยพมานะครับผมอพยพมานะครับ แล้วก็ได้มาตั้งที่รกรากตั้งที่อยู่อาศัยที่นี่นะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้สร้าง ศาลเจ้านะครับสร้างศาลเจ้าหลังจากสร้างศาลเจ้าเนี่ยเขาก็นำรูปแกะสลักต่างๆ
เทพเจ้าต่าง
ของต่างมาไว้ที่นี่นะครับโดยเฉพาะก็มีรูปแกะสลักของเทพเจ้ากวนอูนะครับต้องบอกก่อนว่าเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่ง ความซื่อสัตย์นะครับ ส่งเสริมเรื่องบารมีนะครับ ส่งเสริมเรื่อง การงานนะครับผมศาลเจ้ากวนอูนะครับเป็นศาลเจ้าเก่าแก่นะครับมีอายุประมาณ145 ปีนะครับโดยได้รับการดูแลจากคนในพื้นที่นะครับทำให้เราเนี่ยได้มีศาลเจ้า สวยๆนะครับแล้วก็ เป็นสิ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเกาะสมุยเลยก็ว่าได้นะครับ โดยจุดเด่นของศาลเจ้านี่นะครับก็จะเป็น รูปปั้นเนื้อสำริดของเทพเจ้ากวนอูนะครับขนาด 16 เมตรนะครับ ซึ่งใหญ่มากเลย
โอ้สูงมากเลยใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยนะครับ ก็ <laughs> ใหญ่มากเลยครับผมนะครับ ก็ เป็นจุดสำรวจของชาวจีนนะครับเชื้อสายจีนที่นี่นะครับตามบันทึกได้กล่าวไว้ว่ามีชาวจีนไหหลำนะครับมาพ.ศ. ประมาณ240 2,400 ปีที่แล้วนะครับผมนะครับก็นะครับโดยในปี 2551 เนี่ยมีการทำนุบำรุงบูรณะมาเป็นครั้งใหญ่ก็ได้สร้าง
บูรณะ เป็นครั้งใหญ่
ศาลเจ้ากวนอูขึ้นมาใหม่นะครับโดยเฉพาะ รูปปั้นเทพเจ้ากวนอูที่เราเห็นอยู่นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับสูง 16 เมตรนะครับใช้งบประมาณในการสร้างเนี่ย20 ล้านเลยนะครับ
ประมาณ20 ล้านใช่ไหมที่เขากล่าวว่าประมาณ20ล้าน
ใช่ครับและปรับปรุงตัวศาลเจ้าใหม่ซึ่งจะมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็หอแซ่นะครับโรงเรียนสอนภาษาจีนด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราก็จะนะครับ ไปข้างในกันนะครับ ไปไหว้เทพเจ้ากวนอูกันนะครับ เดี๋ยวจะมีพี่เจ้าหน้าที่นะครับเขาจะแนะนำวิธีการไหว้ให้เราด้วยนะครับผมนะครับหลังจากไหว้เสร็จเนี่ย
แนะนำนะ
เดี๋ยวผมจะมาพามาทาน ของอร่อยๆแถวนี้นะครับผม อดใจรอของอร่อยไว้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้ไปไหว้ เทพเจ้ากวนอูกันก่อนนะครับไปกันครับ
นะครับ
ไปเลยนะครับ ครับครับนี่ก็ <laughs> ไปครับเราก็ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปบนศาลเจ้าบริเวณศาลเจ้า
เป็นนักท่องเที่ยวที่แวะมาสักการะบูชา
ใช่ครับผมนะครับก็ตอนนี้นะครับวันนี้อาจจะร้อนนิดนึงเพราะว่าแดดดีมากๆนะครับผมช่วงนี้จริงๆแล้วเป็นช่วงตรุษจีนโดยปกติแล้วเกาะสมุยเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับไม่ว่าเป็นชาวจีนหรือชาวต่างชาตินะครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวน้อยลงนะครับแต่ก็ยังมี นักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเรื่อยๆนะครับก็อยากจะให้ท่านที่มีความสนใจ เกาะสมุยนะครับอยากจะมาเที่ยวนะครับก็สามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับผมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราถอดรองเท้ากันก่อนนะครับ วันนี้รองเท้ายังแดงเลยนะครับผม โอเค นะครับ มีใครคิดถึงเราบ้างครับ2 อาทิตย์ไม่ได้เจอกัน โอเค นะครับเซฮายทักทายกันได้นะครับผม มีใครสนใจจะเซฮายทักทายกันตามสบายเลยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ติ๊กนะครับสวัสดีครับพี่ติ๊ก เดี๋ยวเราจะต้องมีวิธีการไหว้ยังไงบ้างครับพี่ เดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำให้ด้วยนะ อันนี้มีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ อันนี้ชุดไว้นะคะ ชุดละ100 บาท
ครับผม ทำบุญได้ที่นี่เนาะ
จ้า
ครับ
รับธูปนะคะ จุดธูปลงไปเลยค่ะเดี๋ยวจะได้
ครับจุดธูปนะครับ จุดธูปที่ตะเกียงก่อนนะจิมมี่ นะครับ ช่วง ตรุษจีนที่ผ่านมาคนมาไหว้พระเยอะไหมครับพี่ ครับ แล้วก็ จุด เทียนจุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับผม โอเคติดหมดว้าว <laughs> น่าจะยังไม่หมดเรียบร้อย ครับ มีใครทักทายไหมพี่หมี โอเค
เห็นแล้วน้องนะคะ
ครับแต่ไปทางไหนเอ่ยไป
ทางนี้เลยค่ะ
ตามมาเลยนะครับผม นะครับ เราก็เดินตามพี่ติ๊กมาเลยนะครับพี่ติ๊กก็จะพามาที่
ตรงนี้ไหว้เทวดาฟ้าดิน
ตรงนี้เป็นไหว้เทวดาฟ้าดินนะครับผม
3 3 5
คำนับ3ปักธูปผ้านะครับ โอเค ปักธูป5ดอกนะครับตรงนี้เป็น เทวดาฟ้าดินนะครับที่นี่ตรงนะครับเป็นจุดแรกนะครับ ใครที่มาที่สมุยนะครับแล้วจะมาไหว้นะครับสามารถมาสอบถามพี่ติ๊กได้เลยนะครับหรือว่าจำจากที่พี่ติ๊กสอนผมไปก็ได้นะครับ เป็นของคู่กันนะครับมาเที่ยวแล้วก็สามารถมาไหว้พระไหว้เจ้านะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมเพื่อจะได้เที่ยวได้สนุกสนานนะครับ
เดี๋ยวเชิญตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะคะคำนับเทพหน้าประตูสองครั้ง
ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปขอพรพื้นที่ด้านใน
คำนับเทพ 2ครั้งนะครับก่อนที่จะเข้าไปโอเค
ต้องคำนับ ขอพร
คำนับ2ครั้งนะครับโอเค พี่หมี
หนึ่ง สอง
โอเคครับ
ที่สองหนึ่งดอกค่ะ
ปักจุดที่2นะครับนี่เป็นจุดที่2นะครับ1ดอกนะครับจริงๆแล้วเขาก็จะมี หมายเลขบอกไว้เลยใช่
หมายเลขสองหมายเลขสอง
นะครับเขาก็จะมีหมายเลขบอกไว้ นะครับไป
ที่สามหนึ่งดอกนะ
นี่เป็นจุดที่3นะครับ พี่หมีแชร์ของพี่หมีหน่อยก็ได้ แชร์แล้วเหรอโอเค
อันนี้นะคะ
ครับแล้วก็มาเป็นจุดที่4 5 6นะครับ จริงๆ
ตรงนี้เป็นจุดที่4นะคะจุดที่4 1ดอกจุดที่5 1ดอกนะคะตรงนี้ปักได้เลยค่ะ
จุดที่ 4 นะครับจุดที่5ปักได้เลยนะครับไม่ต้องคำนับ จุดที่4นะครับ จุดที่5อย่างละ1ดอกนะครับผม
แล้วคือด้านนี้นะคะ
นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นช่วงตรุษจีนก่อนโควิดคนเยอะมากเลยเนาะ ครับ
ตรงนี้จุดที่6 3นะคะ
จุดที่63นะครับ
แล้วก็เอามาทางข้างหลังค่ะตรงนี้
จุดที่หก
ใช่จุดที่63แล้วด้านไปอ้อมไปด้านหลังเป็นจุดที่7นะครับ
ใช่ค่ะ นี้เลยค่ะ
นะครับ
จุดที่เจ็ดครับ
ฝั่งนี้เลยค่ะข้างหน้าเลยค่ะ
จุดที่7 ด้านหน้านะจุดที่7ด้านหน้า สวัสดีครับ
ที่เจ็ดปักด้านหน้านะครับ
จุดที่7นะครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายไปฝั่งนู้นเลยค่ะ
แล้วก็อ้อมมาด้านหน้านะครับ เชิญครับ
ปกติจะอยู่ตรงกลางตรงนั้นแต่บังเอิญว่าจุดจีนก็เลยต้องเลื่อนมาไว้ตรงนี้
อ๋ อปกติอยู่ด้านหน้าเหรอครับ
ใช่ค่ะตรงนี้ทำนับ3อธิษฐาน
ครับ
ปักธูปที่เหลือทั้งหมดนะคะ
ครับ ครับผมนะครับแล้วเข้าไปขอพรนะครับ อันนี้ ต่อจุดนี้จนจุดสุดท้ายนะครับผมปักธูปทั้งหมดนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปขอพรได้นะครับผมนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงตรุษจีนนะครับผม ก็ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ คือคิดดีทำดีนะครับก็จะช่วยเรา ประสบแต่สิ่งดีๆนะครับผมเดี๋ยวไงผมขอไหว้ จุดสุดท้ายก่อนนะครับ ครับผม นี่เป็นจุดทั้งหมดปักทั้งหมดได้เลยนะครับ
แล้วมา
ครับยังไม่หมดนะครับเนี่ยพี่เขาก็จะมี กระดาษเงินกระดาษทองด้วย